สวัสดีครับพบกับอาจารย์แอ๊ดคารามายอีกครั้งนะครับ คืนนี้เรามาพบกันกับสูตร ดับบ้าบิ่นครับดับหลักสิบล่าง ดับบ้าบิ่น สำหรับท่านที่เป็นแฟนรายการก็ ติดตามกันได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับอาจารย์ก็ โพสต์ให้อยู่ประจำครับ ส่วนห้อง VIP ตอนนี้ปรับปรุง VIP ใหม่เป็น1 ปี 9,000 บาทครับเน้นตัวเดียว ชุดเดียวเด็ดๆนะครับ แล้วมีสูตรให้ท่านได้พิจารณาอย่างเข้มข้นเลยครับ ท่านอยากจะรวย ชื่อว่ากลุ่มพิชิตเงินล้านครับ ตอนนี้เริ่มรับสมาชิกเข้ามาแล้วครับ ยินดีครับเข้ามาได้เลย สมัครเข้ามาครับ ส่วน 1,900 บาท 6 เดือนก็ยังมีอยู่ครับ แต่ว่าข้อมูลเนี่ย จะแน่นสู้ VIP 9,000 ไม่ได้ครับ แล้วก็ 9,000 ใน 1 ปี เราจะพิชิตเงินล้านกันนะครับ เพราะฉะนั้น สมัครเข้ามาได้เลยครับสำหรับท่านที่ มีทุนหนาแล้วก็ใจสู้ใจกล้า พร้อมที่จะ ลุยไปด้วยกันครับห้องพิชิตเงินล้านนะครับ เอาละครับไปดูกันเดี๋ยวนี้เลยนะครับ พบกันเลยนะครับ เดี๋ยว ครับนี่คือดับ บ้าบิ่นครับดับ10ล่าง อย่างเช่นงวดที่1ก็68039ครับดับ10ล่าง651ดับอยู่นะครับ ทั้งหมด100กว่างวดแล้วครับ100กว่างวดละที่จะให้ท่านได้ พิจารณากันนะครับ อย่างงวดที่29ครับ ดับ17895ออก20ครับดับ10ล่างนะครับ ดูกันไว้เลยนะครับ วันที่42ครับ06461ดับ10ล่างดับบ้าบิ่นนะครับ วันที่52ครับ72205ออก82ครับ วันที่62ครับ38967ออก57ครับดับ10ล่าง วันที่72 82807ดับ10ล่างครับออก65ดับถูกต้อง งวดที่80 27573ออก07ครับ ดับ10ล่างดับถูกต้องนะครับ งวดที่89ครับดับ10ล่าง40006ออก98 วันที่97ครับดับ10ล่าง 58046 679วันที่103ดับ10ล่าง 22013 This is cut T down for Thai lottery วันที่117ครับ round 117 00539 ดับออก40วันที่125 6 6714037 37 Lottery House วันที่137ดับ10ล่าง 22524 ออก39วันที่144ดับ10ล่างครับ66183 ออก95วันที่151ครับ42930 679วันที่158ดับ68898 ออก02นะครับ นี่คือดับ10ล่างครับวันที่159ดับ10ล่าง47936 665ครับดับผิด วันต่อมาก็ดับอยู่นะครับตรงนี้77754ออก04งวดต่อมาก็ดับผิดดับผิดแล้วก็ดับอยู่อีก2งวดครับแล้วก็ดับพลาดอีก วันนี้ แล้วก็ดับอยู่อีกตั้ง1 2 3 4 5งวด แล้วก็มาผิดอีกครับ มาพลาดงวดที่171พลาด1สูตร งวดที่172พลาดอีก1สูตรครับ งวดที่แล้วครับ ดับ00934ออก89ดับถูกต้องครับงวดที่174ดับ10ล่างคัตติดาว ดับ79826เพราะฉะนั้น วันนี้ไม่รู้ดับอยู่หรือเปล่าอย่าไป ยึดว่าเป็นเลขดับหมดนะครับ เอาเลขที่ยังไม่ดับ ดับยังไม่พลาดก็คือ8กับ2ครับดับ10ล่าง นอกนั้นมันเคยพลาดแล้วก็ อย่าไปว่าใจมันนะครับเอาแค่2สูตรก็พอวันนี้2สูตรนี้ดับ8ก็ดับ2หรือท่านแน่ใจก็จะดับ อีกก็ทำใจครับแต่เพื่อความมั่นใจครับ เอา8กับ2ดับ10ล่างไว้ก่อนนะครับโอเคสำหรับท่านที่อยากจะเข้า VIP เรามี2แบบครับตัวนี้ 1,900 บาท6เดือน ครับ 9,000 บาท1ปีครับเดี๋ยวพบกันคอยดูนะครับ ครับนี่เป็นกลุ่ม VIP Exclusive กลุ่มพิชิตเงินล้านนะครับ สำหรับท่านที่ใจถึงทุนหนาศรัทธา อยากมีเงินหลายสิบล้าน แล้วก็ข้อมูลเน้นพิเศษกว่าใครทุกช่อง ทุกอาจารย์ท้าพิสูจน์ ครบทุกสูตรเหนือชั้นให้ทันใจคุ้มค่าที่สุด นะครับคือดูแลกันแบบ อย่างดีครับสูตรเน้นๆให้ท่านที่เป็น VIP เก่าอยู่แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ โดยโอนส่วนต่างเพิ่มได้ครับ สมัคร ได้ที่ Line ID SUPERVIPADD ชื่อบัญชีสมภพสังแก้วครับบัญชีเลขที่ 572-2-20424-9 ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่ครับ1ปีราคา 9,000 บาทครับไม่แพงครับเพราะว่าอาจารย์เค้นคัดสุดๆโดยที่ จะร่วมกันนำทาง สู่การพิชิตเงินล้านให้ได้ครับ นี่คือตัวอย่างห้อง VIP ครับเดี๋ยวต่อไปถ้า VIP 9,000 เนี่ย จะเน้นน้อยชุดกว่านี้ครับ จะเน้นเด่นกว่านี้ไอ้วิ่งตัวเดียว นี่ข้างล่างให้7 6เน้น7 6ออกบนครับ7 6ก็กันบ้างสิครับใช่ไหมเล่นหวย นี่10ล่าง7กับ8ออก8 9เกียร์ล่าง1 3 6ไม่ใช่ เลขเคลียร์ อัพเนี่ยไม่ใช่เคลียร์ล่างนะเคลียร์บน136ออก4 7 6อันนี้เคลียร์10หน่วย2 4 7ตามรวยนี่เป็นแต้มครับที่เอามาให้ดูนี่ จะให้ดูในห้อง VIP 9,000 เท่านั้นครับ เด่น100หน่วยครับ Total HF 0หมดแล้วครับ 0 point นี่งวดนี้จะเป็นกี่แต้ม ตามดูได้ครับ อาจารย์จะจัดให้อย่างหนักเลย VIP 9,000 มันดูแลและรักษาดวงใจ นะครับ ขอเชิญครับสมัครได้เลย ส่วนท่านที่ เดี๋ยวมันยังมีอีก นี่หลักร้อยเดี๋ยววันนี้จะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวจะเน้นมาให้ครับหลักร้อยได้หลายงวดแล้วตรงนี้ แล้วก็มาครบบนเดี๋ยวจะจัดชุดนี่ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็นี่ ทางเลือกกับล่างนี่เห็นไหม 3ตัวแล้วก็จับคู่วันนี้จะฟันธงให้ชุดเดียวเลยครับแล้วก็มีชุดรองด้วย แต่ห้อง6เดือนนี่จะให้ ปกติหลายชุดแต่ว่า 9,000 เนี่ย มีสูตรเพิ่มเติมให้ครับ VIP 1 ปี 9,000 บาทครับจะมีเด็ดๆให้อีก สูตรนี้ก็ชนนะ589 ออก89ล่าง ครับ สำหรับท่านที่จะ6เดือน 1,900 บาทก็เอาเลยครับ ถ้ามีทุนน้อยก็ตามนี้ และท่านที่อยากจะได้ชุดเด็ดถึงใจก็ VIP 1 ปี 9,000 บาทครับ ดูแลกันอย่างดีนะครับ จะโพสต์สูตรให้อย่างเร็ว ด่วนที่สุด โอเคครับพบกันนะครับยินดี ต้อนรับทุกๆท่านครับสำหรับคืนนี้ก็ สวัสดีครับดับ10ล่างดับบ้าบินนี่ก็เอาไปใช้ได้เลยครับ เอาสูตรที่ยังไม่หลุดแล้วกันโอเคครับสวัสดีครับ